คณิตศาสตร์
การเลื่อนขนาน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเลื่อนขนานกัน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย จากรูปสามเหลี่ยม A B C จุด A ถูกส่งไปยังจุด A prime เราเรียกจุด A prime ว่า ภาพที่ได้จากการแปลงของจุด A เรียกจุด A ว่า รูปต้นแบบของจุด A prime เรียกจุด A และจุด A prime ว่า จุดที่สมในกัน จากรูปจะมีจุด A สมในกับจุด A prime จุด B สมในกับ B prime และจุด C สมในกับจุด C prime ซึ่งรูปสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปต้นแบบของรูปสามเหลี่ยม A prime B prime C prime ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม A prime B prime C prime เป็นภาพที่ได้จากการแปลงของรูปสามเหลี่ยม ABC เป็นอย่างไรบ้างคะ เข้าใจเรื่องการเลื่อนขนานมากขึ้นไหมคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ